สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครูเปา Podcast ในทุกๆสัปดาห์เราจะมีแนวคิดสาระที่ได้จากหนังสือการลงทุน และการพัฒนาตนเองมามอบให้กับนักลงทุน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้เริ่มทำ Podcast ฝากทุกท่านคอมเมนต์ติชมกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ และอย่าลืมแชร์สิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง วันนี้ครูเปานำเสนอในส่วนของตัวแนวคิดที่ได้จากหนังสือ ยี่สิบห้า กฎเหล็กเพื่อการเทรดที่มีวินัยครับ ผมเคยถามนักลงทุนหลายท่านว่าอะไรเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้นักลงทุนประสบความสำเร็จในด้านการลงทุน ตั้งแต่สมัยที่ผมเข้าสู่ตลาดใหม่ๆจนมาถึงในปัจจุบันนี้เลยนะครับ คำตอบที่ได้จากหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นเทคนิค ข่าวสาร Money Management บ้าง แต่นักลงทุนเชื่อไหมครับ ไม่มีท่านใดเลยที่ไม่พูดถึงในเรื่องของตัววินัยการเทรด ในวันนี้ผมได้ไปเจอบทความดีๆ บทความหนึ่งที่เขียนโดยคุณดักเซเลสกี้ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของทาง eLocal โดยผู้เขียนได้มีการแบ่งกฎในการเทรดออกเป็น ยี่สิบห้า ข้อด้วยกัน เดี๋ยวใน episode หนึ่งนี้นะครับ เราจะมาฟังแนวคิดเบื้องต้นกันก่อน และเดี๋ยวเราจะต่อกันไปเรื่อยๆ เรามาเริ่มดูกันก่อนว่า ห้า ข้อแรกนั้นมีอะไรบ้าง แล้วนักลงทุนลองคิดตามกันดูนะครับว่า มันเป็นสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในตลาดนี้ไหม เป็นสิ่งที่เรายังคงทำผิดพลาดกันอยู่หรือเปล่า เรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าในทุกๆวันนี้ผมเองก็ยังพบเจอกับคนที่ยังรักษาระเบียบวินัยในตัวเองไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเราจะเรียกว่าพอร์ตระเบิด ขาดทุน ต้องเติมเงินใหม่อีกแล้วนะครับผม เรามาดูกันที่ข้อที่หนึ่ง ตลาดจ่ายค่ารักษาวินัยให้กับคุณ เขาใช้คำว่า the market pays you to be disciplined ใช้คำนี้จริงๆครับ ผมอ่านรอบแรกแล้วก็ยังงงอยู่ แต่คิดไปคิดมานักลงทุนครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงเลย หากเรารักษาระเบียบวินัยในการเทรดได้นะครับ การที่เราเนี่ยมีการควบคุมความเสี่ยง การคิดวิเคราะห์ก่อนการเข้าเทรด ก็จะช่วยลดความเสี่ยงให้กับเราได้ คำว่าวินัยเป็นมากกว่าการรักษาระเบียบครับ แต่ยังรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาตนเอง ไม่ให้อยู่กับที่ สมัยนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็นการเดินถอยหลังเลยก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ค่อยได้มีเวลาในการพัฒนาตนเอง เพราะว่าคนที่มีวินัยเนี่ยจะพากันเดินแซงหน้าคุณหมดเลย นักลงทุนคิดว่าจริงไหมครับตัวนี้ผมคิดว่าจริงอย่างมากเลย สมัยก่อนผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเยอะมากๆ แต่พอมาในสมัยนี้งานเริ่มจะเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาในการพัฒนาตัวเอง พอทีนี้ผลลัพธ์ที่ได้มานะครับพอเวลามีบางคนมาถามข้อมูลตรงนี้มีคนมาถามข่าวสารแบบนี้ด้วยความที่ว่าเราอาจจะเริ่มไม่ค่อยมีเวลาในการศึกษาหาข้อมูล ก็จะเริ่มตอบไม่ได้ ในขณะเดียวกัน จากก่อนหน้านี้เราเองเคยเป็นคนที่นำเสนอข่าวสารข้อมูลเป็นแบบว่าคนแรกๆเลยที่จะต้องนำมาเสนอให้กับนักลงทุน จนกลับกลายเป็นว่าเราเองนั้นต้องไปหาข้อมูลจากคนอื่นต่ออีกที่หนึ่งแล้ว นักลงทุนพอจะมองเห็นภาพใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าหยุดในการพัฒนาตัวเองนะครับหาเวลาที่ได้ครับ บางคนอาจจะประสบพบเจอกับคำนี้ซึ่งแน่นอนว่าผมเองเนี่ยเป็นเหมือนกัน ไม่ค่อยมีเวลาเลยนี่ครับ คำนี้เป็นคำที่จำกัดให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในกรอบครับคำว่าเราไม่มีเวลาเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับเราทำงานเสร็จกลับมาก็เรียกได้ว่าเหนื่อยแล้วนะก็อยากจะอาบน้ำพักผ่อน อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลามาพัฒนาตัวเองยกตัวอย่างเช่นบางคนอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของตัวภาษาเรียนรู้กับการฝึกเทรด แต่ผลปรากฏว่าพอมาแล้วด้วยความเหนื่อยล้าต่างๆครับทำให้เราเนี่ยอาจจะมองว่าเดี๋ยวพักก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้ามีเวลา แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาพัฒนาตัวเองคำนี้เป็นอีกคำหนึ่งครับนักลงทุนได้สองคำแล้วนะครับคือคำว่า ไม่ค่อยมีเวลา กับ เดี๋ยว ค่อยทำ นี่แหละครับคำว่าเดี๋ยวค่อยทำคำนี้เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำให้ตัวกระผมเองเนี่ย แย่มาแล้วนะครับนักลงทุนครับด้วยคำว่าค่อยทำรอก่อนเดี๋ยวมีเวลาว่าง ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับว่าเราเคยคิดจะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันดีๆนะครับสักอย่างหนึ่งเนี่ยแต่เรากลับคิดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาเลยจนท้ายที่สุดแล้วคนอื่นกลับช่วงชิงในส่วนของตัวโอกาสตรงนั้นไปแทนทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสไป นักลงทุนครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับ จงหาเวลาในการพัฒนาตัวเองครับเพราะว่าให้คิดถึงคำนี้ไว้เสมอการที่เราไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเรายืนอยู่กับที่นะครับแต่มันยังเปรียบเสมือนกับการที่เราเดินถอยหลังไปก็ว่าได้ครับ เรามาดูข้อที่สองกันบ้างดีกว่าแนวคิดที่ผมได้เนี่ยนะครับเขาก็จะเขียนว่า จงมีวินัยในการเทรดในทุกวัน ทุกการเทรด และตลาดจะตอบแทนคุณ ถ้าหากว่าคุณไม่มีเวลาเต็มที่แล้วล่ะก็นะครับมันก็ไม่อาจที่จะเรียกได้ว่าตนเองเนี่ยเป็นเทรดเดอร์ที่มีวินัย ซึ่งในกฎข้อที่สองนี้คุณเซเลสกี้ได้มีการเขียนนะครับยกตัวอย่างเปรียบเทียบถึงเทรดเดอร์ที่มีวินัย กับคนที่ชอบสูบบุหรี่แล้วอยากเลิก แต่ก็ยังแอบมีสูบบ้างนะครับเป็นนานๆครั้งแบบนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถเรียกว่าเราเลิกบุหรี่ได้ เมื่อเทียบกับการเทรดแล้วนะครับผู้แต่งหมายถึงว่าการที่คุณเทรดสิบครั้งแล้วเนี่ยรักษาวินัยได้เพียงแค่เก้าครั้ง มันอาจจะหมายความว่าคุณอาจจะละเลยไปเพียงแค่ครั้งเดียวแต่กลับสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาล ไม่ต้องไปไหนไกลเลยนักลงทุนครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวของผมเองเนี่ยในสมัยก่อนนะครับ เราเคยมีความคิดว่าตอนนี้นะเราได้ตารางมาแล้วนะ ตารางการสรุปการเทรดเลยว่า ในวันนี้เราจะต้องรักษาระเบียบวินัยนะ โดยการทำกำไรให้ได้เท่านี้เท่านี้ ถ้าเกิดว่าขาดทุนแล้วเนี่ยเราก็จะจบจะยอมหยุดเพียงเท่านี้ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดของเราแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่นักลงทุนหลายท่านยังคงมองข้าม การรักษาเงินในพอร์ต นั่นแหละคือเรื่องที่สำคัญที่สุดที่นักลงทุนควรจะต้องทำ เหตุการณ์เกิดขึ้นเคยเป็นแบบนี้ครับว่าเราเคยมีวินัยในช่วงแรกๆมานะครับ เราก็เทรดได้กำไรตามเป้า พอทีนี้แล้วเนี่ยมันเริ่มมีครั้งหนึ่งที่ผิดพลาดครับ พอเริ่มมีครั้งหนึ่งที่ผิดพลาด ก่อนหน้านี้สมมุติว่านักลงทุนเนี่ยเคยเก็บกำไรได้ครั้งละ ห้า ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ เราก็จะเก็บแบบนั้นมาตลอดครับ ห้า ยู เอส ดอลลาร์ ห้า ยู เอส ดอลลาร์ แต่ท้ายที่สุดแล้ว วินัยเราขาดหายไปครับ จนครั้งสุดท้ายมาตกด้วยการที่ว่าเราเริ่มติดลบครับ พอเราเริ่มติดลบแล้ว สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ นักลงทุนที่ไม่ค่อยมีวินัยจะเริ่มมีแนวคิดที่ว่า เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวกราฟก็กลับขึ้นมา เราเก็บกำไรมาได้โดยตลอด แล้วทำไมคราวนี้เราถึงจะเก็บไม่ได้ ตัวเลขติดลบเริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ จากตอนแรกติดลบประมาณ สาม ยู เอส ดอลลาร์ เริ่มเป็น ห้า ยู เอส ดอลลาร์ แล้วนะครับ อันนี้คือติดลบนะ หลังจากนั้นเริ่มกลายเป็น เจ็ด กลายเป็น สิบ กลายเป็น สิบห้า ยี่สิบ ยาวไปจนถึง สามสิบ นักลงทุนเริ่มเห็นข้อผิดพลาดไหมครับ ตรงนี้ผมไม่ได้แต่งขึ้นนะ เพราะว่ายังเจอคนในปัจจุบันเนี่ยที่เขายังเป็นกันอยู่เยอะแยะมากมาย ตัวกระผมเองก็เคยเป็นครับ ไม่ต่างจากทุกท่านเลย ถามว่าข้อผิดพลาดตรงนี้เริ่มต้นจากตรงไหน ผิดพลาดตรงนี้เริ่มต้นจากการที่นักลงทุนท่านนี้กำลังมองในอัตราส่วนที่ผิดพลาดไป โดยลืมมองถึงศักยภาพในการทำกำไรของตนเองครับ ทุกๆท่านครับ เรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่ว่าเขามีความสามารถในการเก็บกำไรได้เพียง ห้า ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แต่เหตุการณ์บานปลาย ตัวเลขติดลบเยอะเกินกว่าความสามารถที่เขาสามารถนำกลับมาคืนได้ ก็คือว่าเขาปล่อยติดลบให้เกิน ห้า ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ ด้วยความคิดที่ว่ากราฟมีขึ้นก็ต้องมีลง เดี๋ยวมันก็กลับมา ตรงนี้ผมอาจจะไม่เถียงครับ ว่ากราฟนั้นมีขึ้นและมีลงจริงๆ แต่นักลงทุนอาจจะต้องลองถามตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งว่า เพราะอะไรเราถึงคิดว่ามันถึงจะต้องกลับมาในเร็วๆนี้ กราฟอาจจะกลับมาก็ได้ บางคนโชคดีกลับมาในวันนั้นเลย แต่บางคนโชคไม่ค่อยดี รอยาวไปถึง สาม เดือน สี่ เดือนก็มีครับ สิ่งเหล่านี้ต่างๆเคยเกิดขึ้นมากมายนะครับ เท่าที่ผมเคยเห็นมานะ แล้วเหตุการณ์นี้มันจะแก้ไขยังไงครับคุณ หนึ่ง ตัวนี้ผมขอเสริมแทรกนะครับในส่วนของตัวแนวคิดที่ได้ก็คือว่าถ้าเรายอมหยุด ตั้งแต่จุดที่เราเรียกว่านะครับเรามีศักยภาพเพียงพอ คือถ้าตัวเลขเริ่มติดลบไปจนถึงห้าเหรียญแล้วหรือว่าก่อนหน้านั้นก็ได้ ให้เราเริ่มพิจารณาได้เลยว่าเหตุการณ์นี้มันอาจจะบานปลายก็ได้นะเลยส่งผลให้เราอาจจำเป็นที่จะต้องตัดขาดทุนก่อนที่มันจะถึงห้าเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ก็ได้ เพราะเราจะต้องคิดใหม่ครับว่ายังไงก็แล้วแต่ต่อให้เราตัดขาดทุนสามเหรียญสี่เหรียญก็ตามแต่ศักยภาพของเรานั้นนะครับผมมีถึงห้าเหรียญเลยนะเพราะฉะนั้นการที่เราตัดขาดทุนก่อนหรือว่าการที่เรายอมคัดลอสไปเนี่ย เราสามารถนำเงินตรงนี้กลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ทุกท่านครับ บางคนพูดแล้วอาจจะยังไม่เชื่ออันนี้เกิดจากประสบการณ์โดยตรงและเจอกับหลายคนอย่างมากเลย ทุกๆคนที่เวลาทักเข้ามาหาผมนะครับด้วยความที่ว่าพอร์ตติดลบหนักมากๆเลยอยากจะให้ช่วยแก้ไขช่วยแก้พอร์ตให้หน่อยซึ่งตัวกระผมเองเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าคงจะไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมด เราก็จะถามคำถามนี้ให้กับนักลงทุนทุกๆท่านเลยคือถามเหมือนกันเลยประโยคแรก นักลงทุนได้ตั้ง เอส แอล ไหมครับ นักลงทุนเชื่อไหมครับว่ากว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมได้คำตอบมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้วัดจากตรงไหนก็ถ้าเทียบเป็นนะครับประมาณสักเก้าคนเนี่ยขออภัยครับเป็นสิบคน เก้าคนเลยนะที่แบบว่าไม่ได้ตั้ง เอส แอล จะมีหนึ่งคนที่อาจจะตั้ง เอส แอล แต่ว่าก็ตั้งไกลมากจนเกินไป การตั้ง เอส แอล ที่ไกลมากตัวนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับถามว่าเพราะอะไรครับ นักลงทุนท่านที่ตั้ง เอส แอล ได้บอกกับผมไว้ว่า ผมยังรักษาวินัยโดยการตั้ง เอส แอล แต่การตั้ง เอส แอล ที่ไกลเกินไปตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาให้กับเราครับ ถามว่าปัญหาตรงนี้คืออะไรปัญหาตรงนี้คือการที่ว่าในกรณีที่กราฟผิดหน้าแล้วติดลบแล้วเนี่ย มันก็ยังเกินกว่าความสามารถหรือว่าศักยภาพของเราอยู่ดี บางคนอาจจะสามารถหากำไรกลับมาได้ประมาณ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ แต่ในขณะเดียวกันการตั้ง เอส แอล สามารถปล่อยลากได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ คือลากติดลบนะครับ เห็นภาพไหมครับ แล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องมาจบวนลูปเหมือนกับ เก้า คนที่ผ่านมาที่เขาบอกว่าผมไม่ได้ตั้ง เอส แอล แล้วทำไมถึงไม่ตั้งครับ หนึ่งคือผมก็กลัวว่ามันจะมีการลากกิน เอส แอล นะ สิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นจริงๆ แต่นักลงทุนครับ เราอาจจะต้องมีการคิดและวิเคราะห์ที่ดีๆว่าบางครั้งตลาดอาจจะมีการนะครับทำให้เราเสียเงินไปบ้าง แต่ก็บ่อยครั้งที่ตลาดเนี่ยยอมให้เราทำเงินจากตลาด เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ การรักษาวินัยในการเทรด การจำกัดความเสี่ยง ตัวนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากเลยครับผม เรามาดูในส่วนของตัวข้อที่สามกันบ้างดีกว่าครับ คุณเซเลสกี้ได้มีการกล่าวไว้ให้แนวคิดที่ว่า จงปรับลดขนาด lot size เสมอในช่วงที่คุณขาดทุนบ่อยๆ พูดแล้วเราก็ต้องมาขยายความกันต่อนะครับว่าการปรับ lot size ให้มันเล็กลงตัวนี้มันหมายความว่ายังไง สมมุติว่าตอนแรกผมเป็นคนที่เทรดตีเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยเราเทรดอยู่ขนาดล็อตประมาณหนึ่ง lot size ด้วยกัน แต่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเราเทรดหนึ่งล็อตเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเสียออเดอร์แรกแล้ว เราก็ควรที่จะมีการปรับล็อตลดลง ถ้าเป็นในแนวคิดของผม ผมอาจจะปรับล็อตลดลงเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ สมมุติว่าหนึ่งล็อตเราเสียไปแล้ว บางคนถามต่อว่า เอ้า ก็ถ้าเสียไปแล้ว แล้วทำไมไม่เทรดให้เยอะขึ้นกว่าเดิม เผื่อเวลามันได้กำไรกลับมาเนี่ย มันก็จะได้คืนทุนไวๆไงครับคุณ แบบนี้ไม่ดีหรอครับ นักลงทุนครับ นี่คือคำว่าเผื่อ เผื่อว่าจะได้กำไรกลับมา แต่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในตลาดการลงทุนในทุกตลาด มันมีดาบสองคม มันมีคำว่าโอกาส มันมีคำว่าขาดทุนและกำไร เพราะฉะนั้นนักลงทุนครับ ไม่มีอะไรที่ชัวร์และแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตลาดของการลงทุน เราจะต้องตีความไว้เสมอ นี่เป็นข้อคิดที่ผมได้และนำไปปรับใช้ ผมจะคอยเตือนสติกับตัวเองเสมอว่า มันไม่มีอะไรที่มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆกับการลงทุน เราควรที่จะประเมินความเสี่ยงไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนการลงทุนได้ยิ่งดี คิดทุกครั้งว่าหากว่าเรามีการซื้อขายแล้ว เราขาดทุนแล้ว เราจะขาดทุนได้เท่าไหร่ มันเกินศักยภาพของเราไหม ถ้าเกิดว่ามันเกินไป เราก็ปรับให้เล็กลงมา นี่แหละครับ เป็นอะไรที่มีความสำคัญ และในเรื่องของการปรับ lot size ให้มีขนาดเล็กลงตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยนักลงทุนได้ เพราะว่าถ้าสมมติเราขาดทุนจากออเดอร์แรกไปแล้ว การที่เราปรับ lot size ลงนี้ มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีสภาวะนะครับผมการคงทนต่อการถูกลากได้เยอะมากยิ่งขึ้น ถามต่อว่าเพราะอะไรครับ อย่างเช่นในครั้งแรกถ้าเราขาดทุนแล้ว สิ่งที่เราไม่ได้จากการขาดทุนอย่างเดียวนะครับ มันยังมีในเรื่องของการที่เราขาดความเชื่อมั่นด้วย พูดแล้วนักลงทุนลองนึกถึงดูนะครับว่ามันตรงกับชีวิตของเราหรือเปล่า ที่ว่าในทุกๆครั้งที่พอเราขาดทุนแล้ว เราจะเริ่มขาดความเชื่อมั่นในตนเอง เสียอีกแล้วเหรอครับเนี่ย ทำไมช่วงนี้ทำอะไรก็ดูไม่ค่อยดีเลย เกิดความเครียดสะสม การออกออเดอร์หรือว่าการเข้าทำกำไรครั้งต่อไป จะไม่ใช่ผลดีกับนักลงทุนครับ เพราะว่า หนึ่ง การที่นักลงทุนขาดความเชื่อมั่น เริ่มมีสภาวะอารมณ์เข้ามาเกี่ยวพัน เริ่มมีอารมณ์เครียด สิ่งนี้คืออะไรครับ สิ่งนี้ก็คือว่า หนึ่ง มันจะทำให้การทำกำไรหรือว่าการเข้าออเดอร์ครั้งต่อไปของนักลงทุนได้รับผลกระทบไปด้วย สมมุติว่าตัวกราฟเราเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับผมเราเจอว่าติดลบอีกแล้วเหรอครับ แต่ในคราวนี้คำว่าวินัยของเราเริ่มจะบั่นทอนลงไป จะเริ่มใช้อารมณ์เข้ามาทำการตัดสินใจแทน ติดลบนิดหน่อย อาจจะเริ่มมองว่าผิดอีกแล้ว พลาดอีกแล้ว นั่นก็ cut loss ไปเลยดีกว่า โดยที่ยังไม่ถึงจุด stop loss จริงๆ ด้วยแนวคิดที่ว่าเราจะต้องขาดทุนอีกแล้วแน่นอน เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ ตัวนี้เนี่ยการที่เราปรับ lot size ลงมา อาจจะช่วยทุกๆท่านได้นะครับ กับการที่มีแนวคิดที่ว่าเราจะต้องออก lot size ให้เยอะกว่าเดิมเลย เพื่อที่ว่าเผื่อกราฟกลับมาเนี่ยมันจะได้คืนทุนไวๆ กลยุทธ์แบบนี้นะครับ เราอาจจะเรียกกลยุทธ์ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่า martingale หรือเปล่านะ ตามหลักคำศัพท์ของเทคนิคที่ว่าเราออกหนึ่งหลอตพอหนึ่งหลอตแล้วผิดพลาดไป ออกสองหลอตพอผิดพลาดแล้วออกสี่หลอตเบิ้ลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีการเพิ่มขนาด lot size ไปเรื่อยๆ ตรงนี้นักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนในตลาด Forex มันเปรียบเสมือนกับดาบสองคม ซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะมีผลกระทบมาให้เราได้มหาศาลเลยครับผม มาถึงข้อที่สี่กันบ้างครับ ในข้อที่สี่นี้แนวคิดก็คือ อย่าเปลี่ยนผู้ชนะให้กลายเป็นผู้แพ้ ฟังดูแล้วอย่าเพิ่งงงกันนะครับนักลงทุน มันคือความหมายของคำว่าโลภครับผม เพราะว่าคนเราเมื่อชนะมากขึ้นเรื่อยๆ ชนะกันแบบต่อเนื่อง ชนะในการลงทุนในตลาด เราก็จะเริ่มมีความเชื่อมั่น ความมั่นใจของเราก็จะเพิ่มพูนไปเรื่อยๆ จนทำให้เราเนี่ยอาจจะละเลยระเบียบวินัยของเราไป บางคนอาจจะเทรดได้ตามเป้าหมายแล้ว แต่ก็ยังมีความคิดที่ว่าวันนี้มันเป็นวันของเราแน่นอน เราจะขอเทรดให้มันมากกว่านี้อีกนิดหนึ่ง แต่ผลปรากฏว่า อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดนักลงทุนเชื่อไหมครับว่าการลงทุนในตลาด Forex เหมือนที่เราได้คุยกันมาว่ามันไม่มีอะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กำไรที่เราทำได้แล้วอาจจะเริ่มทยอยหายไปหายไป สมมุติว่าตัวเลขอยู่ที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์เป็นกำไรที่เราตั้งเป้ากันเอาไว้ เข้าออเดอร์ใหม่ เหลืออยู่ สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์เป็นตัวกำไรนะครับ เท่ากับว่าเราติดลบไปเนี่ยประมาณ สิบ ยู เอส ดอลลาร์ นักลงทุนก็จะเริ่มมีแนวคิดที่ว่าไม่น่าเทรดเลย ถ้าเราไม่เทรดเนี่ยเราก็จะยังคงเหลือเงินที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์เป็นผลกำไรของเรา แต่ว่าแนวคิดของหลายๆคนมักจะตามมาด้วยที่ว่า ถ้างั้นเรารีบเทรด รีบหาวิธีการเอากำไรนะครับผมให้กลับคืนมาอีก สิบ ยู เอส ดอลลาร์ดีกว่า แต่นักลงทุนอาจจะลืมฉุกคิดไปนิดหนึ่งว่า ตอนนี้เราเหลือ สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์แล้วนะในกำไร เราจะต้องทุ่มเทความพยายามเพื่อเงินอีก สิบ ยู เอส ดอลลาร์เลยหรือเปล่า หรือเรา จะยอมหยุดเท่านี้แล้วเหลือ สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วค่อยกลับมาทำใหม่ในวันถัดไป เพราะอะไรครับ เพราะว่า หนึ่ง มันเป็นทางเลือกที่นักลงทุนจะต้องเลือกว่าการที่เราจะยอมรับความเสี่ยงในการทำกำไรเพียงแค่ สิบ ยู เอส ดอลลาร์ แต่กลับจะต้องเอาเงินที่เหลือ สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ ไปแลกเลยนี้ คุ้มค่ากันหรือไม่ ตรงนี้ทุกท่านต้องคิดแล้วนะครับ ถ้าเป็นผม ผมจะขอเลือกความแน่นอนมากกว่า ตอนนี้เราอาจจะติดลบอยู่ประมาณ สิบ ยู เอส ดอลลาร์ เหลือกำไรอยู่เพียงประมาณ สี่สิบ แต่ผมก็ยังเหลือ สี่สิบ แน่นอน ถ้าผมยอมหยุด ตั้งแต่ตอนนี้ แต่บางคนไม่ยอมครับ เชื่อไหมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ฝากไว้ด้วยนะครับ มาดูกันในข้อสุดท้ายของ episode นี้กันบ้างครับผม คุณเซเลสกี้ได้มีการกล่าวไว้ว่า ผู้แพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ไม่สามารถเกินผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณได้ คำพูดนี้ เป็นคำพูดที่ผมเห็นด้วยแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับทุกท่าน มันเกี่ยวข้องกับศักยภาพของเรา เรามีความสามารถในการทำกำไรได้เพียง ห้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันสิ่งแวดล้อมต่างๆก็คอยกระตุ้นเรา ทำให้เรานั้นอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะได้กำไรเหมือนกับคนอื่น ยกตัวอย่างในกลุ่มนักลงทุนของผมนะครับ ขนาดพอร์ต ขนาดการลงทุนของแต่ละคนก็จะไม่เทียบเท่ากัน ในบางวันเราอาจจะมีการพบเจอว่ามีบางคนขาดทุนบ้าง บางวันก็มีคนได้กำไร บางคนถ้าได้กำไรก็จะมีการโพสต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม ไลน์ หรือว่า Facebook เราจะเจอแบบนี้ตลอดนักลงทุนเชื่อใช่ไหมครับว่าคนไหนถ้าเขากำไรแล้วเขาก็จะต้องรีบมาโพสต์เลย ในขณะเดียวกันอาจจะมีบางวันที่เขาขาดทุนหรือว่ายังติดลบอยู่ คนเหล่านั้นก็อาจจะเงียบไปก็ได้ นักลงทุนต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ก็ว่ามันไม่น่าจะง่ายแบบนั้นที่เราจะต้องยึดคิดตามแนวคิดนี้ตลอด เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเห็นใครก็ตามที่สามารถทำกำไรได้ ก็จะต้องอยากติดตาม อยากจะได้เหมือนกับคนคนนั้น โดยที่อาจจะลืมไปเลยว่าก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จนั้น เขาจะต้องแลกมากับอะไรบ้าง ยกตัวอย่างแล้วตัวของกระผมเองเลยนะครับ ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่หกในการออยู่ในตลาดแล้ว สาม ปีแรกนักลงทุนครับ ผมขาดทุนมาโดยตลอด พอร์ตของผมระเบิดด้วยความที่ว่า ผมไม่มีระเบียบวินัย ผมไม่รักษาวินัยในตนเอง คือเรียกง่ายๆว่าวินัยขาดอย่างมาก คือจุดเปลี่ยนมาเริ่มในจุดสุดท้าย จุดที่ว่าถ้าผมไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง ผมจะหมดตัวแล้วนะ ผมอาจจะต้องมีการขายรถนะครับ เพื่อนำเงินมาลงทุนอีกครั้งหนึ่ง เงินเก็บที่ผมเคยสะสมมาทั้งหมดนะครับ ในชีวิตการทำงานตั้งแต่สมัยมัธยมเลยม.ปลายเนี่ยผมก็จะเริ่มทำงานแล้ว สะสมมาเรื่อยๆขึ้นสู่มหาลัย มหาลัยนี่ก็จะเริ่มเทรด Forex แล้วนะครับ ก็มีได้มีเสียกับตลาดเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเสียซะมากกว่า พอร์ตระเบิดหลายครั้ง แต่ก็อย่างว่าครับ ตลาดนี้นะครับมันมีเส้นบางๆที่คั่นอยู่ระหว่างคำว่านักลงทุน นักเก็งกำไร กับนักพนัน บ่อยครั้งที่ตลาดปล่อยให้ผมชนะ สามารถเอากำไรจากตลาดได้ แต่ผมก็ขอเก็บกำไรจากตลาดเนี่ยเพียงแค่น้อยนิด ในขณะเดียวกันบางครั้ง ถ้าตลาดมาถึงจังหวะที่จะต้องเรียกคืนกำไรจากผม ผมก็จะให้เงินคืนตลาดไปเยอะกว่าที่ผมหามาได้ พูดแล้วทุกท่านมองเห็นภาพไหมครับ บ่อยครั้งเป็นใช่ไหม เรามักจะเคยได้ยินกับคำที่ว่า ทนแดงได้แต่ทนฟ้าไม่ได้ ผมเก็บกำไรได้แค่ห้าเหรียญผมพอใจ แต่ถ้าผมขาดทุน ผมยอมปล่อยลาก ห้าสิบเหรียญเลย ทุกท่านครับ บางคนฟังดูแล้วอาจจะยังดูเวอร์ใช่ไหมครับ แต่มันเป็นเรื่องจริงเลยนะครับที่เราเจอกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ทุกท่านอย่าพลาดเหมือนผมนะครับ ถ้าจุดจุดนั้นไม่มาถึงเป็นจุดสุดท้ายที่ผมจะไม่มีเงินลงทุนแล้วจริงๆ ผมก็จะไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง จนค่อยเริ่มเริ่มทยอยสะสมกำไรกลับคืนมาได้ ในประมาณ สองปี สาม ปีหลังนี้แหละครับ แต่การทำกำไรกลับมา มันกลับใช้เวลานานมากเหลือเกินครับ เพราะว่ามันจะต้องเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยระเบียบวินัย ความปลอดภัย การจำกัดความเสี่ยง กฎระเบียบใน ห้า ข้อที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ ผมจะต้องนำมากลั่นกรองอย่างดี ในการที่จะออกออเดอร์หรือว่าการทำกำไรในแต่ละครั้ง แต่ก็อย่างว่าครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีการประสบพบเจอกับในส่วนของการขาดทุนไปบ้าง แต่เราก็จะรักษาระเบียบวินัยครับ และการขาดทุนของเราก็จะน้อยกว่ากำไรที่เราหามาได้ พอร์ตของเราท้ายที่สุดแล้วผมเชื่อว่าก็จะต้องมีการเติบโตขึ้นไปในทุกๆวันนะครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ นักลงทุนอย่าลืมแชร์ให้กับคนรอบข้างดูนะครับ สวัสดีครับ